สวัสดีครับผม Best Gaming นะผมวันนี้ก็คือ Delta Force Black Hawk Down part ที่เท่าไหร่วะ7เดี๋ยว7หรือเปล่า ขอดูกันโอ๊ย part ที่เฮ้ย part ที่8 7มีแล้วครับผม7มีแล้ว part ที่8นะผม part ที่8โอเคขอไป ภารกิจวันนี้คือ ระยะการคุ้มครองทางการทูต24 กันยายน ปี 1993 เวลาบ่าย 2:30 สถานีมงกาดิชูนะผมโซมาเลีย ดูข้างล่างกันดีกว่า สถานการณ์ฮาร์ปเกดิถูกจับกุมจำนวนหนึ่งถูกย้ายไปยังการควบคุมของ UN มั้งน่าจะ กองกำลังสหประชาชาติหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้แปลให้ตรงตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยอ่ะ แล้วก็ เมื่อมีการโจมตีโดย มือปืนจำนวนมาก ของกองกำลัง เกิดการจลาจลเล็กน้อยและบุคลากรของ สหประชาชาติจำนวนหนึ่งถูกจับเป็นตัวประกัน ทีมบางคนต้องเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาออกมาโอเคมาครับผม เข้าไปช่วยเหลือทีม อันนั้นกัน กองกำลังสหประชาชาตินะผม ตามนี้แหละผมเซฟไว้ทีนึงอะแต่เริ่มใหม่ดีกว่า ลุยกันเลย ไป ลองเล่นไปละภารกิจนี้ <coughs> กระตุกโหลดผีก็เลยเล่นใหม่ดีกว่า
5-1, a UN command building has been overrun and is under siege by Somali militia. Mob Brigadier officials were being transferred to UNISOM 2 custody when militia attacked in an attempt to free them.
หวังว่าจะไม่กระตุกอีกนะ <laughs>
An unknown number of hostages have been taken. Delta is to secure the site and rescue all hostages. A ground convoy is rolling and will rendezvous with you once the target area is secure.
เอา กระตุกอีกแล้วพวกมึง เนี่ย
Over.
สงสัยใช้เข้าไปเวลานาน ตาย RPG ไปก่อนเลย
Have UN compound in sight. Appears to be overrun with militia. Looks like a minor riot down there.
ไม่ต้องเลงไม่ต้องเลง
5-1, Romeo 3, we're coming in hot.
เลงทำเหี้ยอะไรตาย RPG
Too much turbulence.
ไม่ต้อง
Hard to get a good shot.
กูเห็น
Romeo 3, I'm gonna need you to slow this bird down and hover.
We'll have to make another pass at it. Take out the RPGs.
RPG เก็บ RPG RPG อยู่บนตึก
Check your fire!
โอเค ตายตาย ตาพิเศษเห็นนะ ตาย ต้องยิงอัดกำแพงไหนแม่งเลย ตายตายกันทั่วหน้า Reload เฮ้ยตาย ตาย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  reload
We're over the target. Go, go, go!
ลงจอดลงจอด ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ไงตัวประกันตัวประกัน ขออนุญาต
Get ready for takedown!
ปาแฟลชเข้าไป เดี๋ยวมีออโต้มา แสบตาแสบหูกันทั่วหน้า มีไหมมีไหม ตายเฮ้ย ไอเวนนี่ โอเค มา ขึ้นชั้นบนกันดีกว่า
Get ready for takedown!
แฟลชแบงเข้ามา ถ่ายมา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  โอเค เคลียร์ไประดับหนึ่งแล้วแหละ
Command, 5-1 has secured observation deck. Over.
Command, this is Romeo 3. We see multiple hostiles inbound to 5-1's position. We got foot soldiers and a couple of trucks.
ตายระเบิดไปไอ้ สัส
Roger, Romeo 3. 5-1, slew of bad boys coming your way.
เนี่ย กระตุกนี่แหละกูตายเนี่ย
Defend your position until we can get the convoy to you. Over. RPG, RPG!
RPG RPG เห็นแล้ว RPG เดี๋ยวกูยิง เนี่ยกระตุกนี่แหละกูตายเนี่ย
RPG, RPG!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก RPG ตาย
5-1, good job. Enemy vehicles have been destroyed.
5-1 งานดีมาก
Convoy 4-2 is approaching your position. Prepare to rendezvous with convoy.
คอนไวหมวดที่2 กำลังไป
Roger that, 5-1. Come on, man, let's get back downstairs and regroup with 2-1.
โอเคกลับไปดีกรุ๊ปกับ2-1อันนี้คือ2-1โอเค เราคือ5-1ครับผม ขอเติมกระสุนกับอันนี้กัน กระตุกเมื่อกี้อะไรหุ่นหินมากเลย โชคดีที่ผ่านมาได้ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ มอเคมอดัก
5-1, this is Convoy 4-2. We're at the back of the compound, but the alley's too tight to get through to you. Can you make it to our position?
เคมอดักไปเลย
Copy 4-2. That's a definite can do. We're moving out now. Over.
ระเบิด
Men, ground convoy is waiting for us at the rear of the compound. Let's use the back exit. Move them out.
ระเบิดไป ตาย โอเค ลอยลอยละลิ้ว โอเคไปได้ไปได้ ชาวบ้านแล้วไป ตรงนี้มี RPG จำได้ ไม่ต้อง โอเค เช็คก่อน มีตัวนึง ตาย ตรงนี้เหมือนจะมีอีก
5-1, did you forget us? Get over here and give us some backup!
เอาชาวบ้านชาวบ้าน โอเคตรงนี้เคลียร์ไม่มีอะไรโอ้ยเฮีย RPG ถือบั้งไฟมาหากูเลยมึง โอเคนี่เขากระบอกคอนวอย ใครยิงอะไรกันเนี่ย โอเคนี่คือกองกำลังสามนายชาติ อ้าวเรนเจอร์มาด้วยโอเคดีเลย
Good work, 5-1. We'll see you back at base.
งานดีมาก 51จบครับผม โอเค โอ้ยเหนื่อยเลยภารกิจนี้เนี่ย <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม